สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC สุขุสุคน นะครับวันนี้รับ เลขด่วนจาก ช่างเสถียรนะครับเลขฮานอยนะครับงวดประจำวันที่20 เมษายนพี่น้องนะครับรีบลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เอาลงอยู่ข้างทางละพี่น้องนะครับอันนี้คือเส้นทาง สารคามพี่น้องนะครับออกจากสารคามมาน้อยเดี๋ยวได้โลเดียวพี่น้อง นะครับเลยรีบลง เลขฮานอยให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเพราะว่าอาจารย์เสถียรมันส่งมานะครับพี่น้องที่ถ่า เราอีกจังหนึ่งนะครับฮานอยนั่น มันใส่เวลาบ่โดนพี่น้องเพราะว่าเมื่อแรงก็ออกแล้วนะครับลงคลิปก็ใส่เวลาโดนเติบ2 ชั่วโมงกว่าพี่น้องหังแล้วนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเน็ตบนย่านบ่ใครดีพี่น้อง นะครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจอันนี้อยู่ที่ถนนเส้นทางสารคามเด้อพี่น้องเด้อมาลงฮานอยแวะมาลงฮานอยให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันอยู่ที่ศาลาข้างทางละพี่น้อง นะครับ จานพี่น้องบ่ท่านนะครับเอาทำเพื่อพี่เพื่อน้องสู้ขู่ทุกคนละพี่น้องนะครับพี่น้อง FC ก็ทักมาหลาย นะครับบางคนก็ทักมา เบิ่งตาทางเฟซนะครับบ่ไปเบิ่งทางYouTube ให้นะครับก็บ่เห็น นะครับบางคนก็ทักมาทางไลน์ นะครับว่าทางไลน์บ่เห็นนะครับเปิดไปเบิ่งเราบ่เห็น บ่เห็นแล้วพี่น้องบ่เข้าไปติดตามทาง YouTube ให้เนาะ นะครับหลายคนมาเศร้านี่ตั้งหลายคนพี่น้อง เปิดเบิ่งแล้วบ่เห็นจักเที่ยซั่นว่า นะครับ ผมบอกว่าผมลงไปแล้วทาง YouTube นะครับลง YouTube ลงไปแล้วนะครับ ลงไปหลายคลิปต่อหลายคลิปนะครับผู้เพิ่นทักมาว่าบ่เห็นจักคลิปเปิดไปค้นเบิ่งแล้วบ่เห็นจักคลิป แม่นล่ะพี่น้องเบิ่งบ่เป็น เบิ่งบ่เป็นอย่ามาโทษผมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่ามาโทษผมเด้อพี่น้องพี่น้องกดเข้าหาเบิ่งบ่เป็นเอง นะครับสิมาโทษให้ผมเนี่ยสิให้ผมไปแนะนำบอกตัวอันตัวอย่างนะผมเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าผมต้องยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นผมทุกอันทุกอย่างนะครับเทิงเดินสายหาคลิปมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้สิรับโทรศัพท์ FC ได้จะตอบคอมเมนต์พี่น้อง FC นะครับหลายอันหลายอย่างพี่น้อง นะครับ พี่น้องซอยตัวเองเอาพี่น้องนะครับเข้าไปเบิ่งเอา กดคำว่า YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ เอา อันนี้ก็คือหลักฐานเก่า นะครับหลักฐานเก่าหมู่บ้านนี่ให้รูดที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเลขเข่าที่รูด18พี่น้อง นะครับเข่าที่18นะครับจับคู่ว่าเข่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับให้รูดที่หลักหนึ่งเข่าที่18น้อยที่2พี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันหลักฐานเก่าพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่19 เมษายน 2566 พี่น้องหลักฐานเก่าเมื่อวานนี้เอามาเบ้าสู่พี่สู่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับรูดที่หลักหนึ่งครับเลขรูดที่บ่หลุดจากเที่ยหรอกพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องรูดเนี่ยพี่น้องรูด หนึ่ง หนึ่งฮอดศูนย์พี่น้องศูนย์ฮอดเก้าพี่น้อง นะครับรูดหลักเดียว นะครับ น้อยหนึ่งมาถือกันรูดน้อยที่สองพี่น้องอันนี้มันเข่าที่น้อยที่สองเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วันนี้ก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งงวดประจำวันที่ 20 เมษายนนะครับรีบลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันอยู่ข้างถนนหนทาง รถลากก็แล่นไปแล่นมาดังแน่พี่น้องนะครับอยู่เส้นทางสารคามพี่น้องนะครับออกจากสารคามมาน้อยเดียวก็รีบลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับฮานอยของอาจารย์เสถียรเด้อพี่น้องเด้อหรือว่านายช่างเสถียรพี่น้องเพิ่นให้รูดที่หลักแปด นะครับงวดนี้รูดที่หลักแปดพี่น้องนะครับเบิ่งนำกันรูดที่หลักแปดมีตัวใดแน่ นะครับมี35มี36มี38นะครับมี58มี56แล้วก็มี68เด้อพี่น้องเด้อนะครับมี6ชุด6หางเน้นๆพี่น้องนะครับให้พี่น้องไปรูดที่หลักแปดนะครับรูดน้อย1รูดน้อย2รูดน้อย3พี่น้องเขาน้อยใดแล้วก็ให้พี่น้องหยุดไว้ นะครับพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาน้ำกันพี่น้องนะครับเอา ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมักแล้วพี่น้องก็ค่อยไปจัดพี่น้องขัดพี่น้องค่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเสนอเป็นเพียงแนวทางกับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องนะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐสนับสนุนให้พี่น้อง เอาว่าผิดละพี่น้องเอาขอโทษขออภัย นะครับนี่เป็นหวยฮานอยพี่น้องว่าเป็นหวยรัฐบาลบ่ใดขอโทษขออภัยเด้อนะครับมันติดปากนะครับเนาะ เอาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC สุขุทุกคนนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ส่งแนวทางนะครับช่องทางเลขช่องทางหวยนะครับมาให้ YouTube ทวีคนเดิมได้ลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 20 เมษายน 2566 นี้นะครับ เลขฮานอยของอาจารย์เสถียรนะครับเพิ่นรูดที่หลักแปดเด้อพี่น้องรูดหลักแปดตรงมือนี่รูดหลักแปดเด้อพี่น้องเด้อรอบ 4:30 5:30 6:30 1 ทุ่มครึ่งพี่น้อง นะครับมือนางสีมีลาพัฒนาพี่น้องมือนี้เอาฮานอยไปสะกอนให้เป็นน้ำจิ้มสะกอนพี่น้องนะครับเพราะได้ซื้อผงชูรสน้ำปูน้ำปลาน้ำกันพี่น้อง นะครับเอามาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลุง สู้กูทุกคนพี่น้องสำหรับคนมักฮานอยนะครับฮานอยมือนี้นะครับพี่น้องบอกควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อเขาดีแท้เป็นตะนายพี่น้องนะครับลงมามือนี้เป็นมือวันที่ 12บ่พี่น้อง 12บ่แม่น12 20บ่พี่น้องหรือจังใดเอ้าจำมือจำเว้นผิดแล้วพี่น้องนะครับเข้าทุกมือพี่น้องนะครับบอกง่ายๆเข้าทุกมือเลยพี่น้องนะครับ สำหรับเลขรูดนี่เข้าทุกมือได้พี่น้องเด้อนะครับหมู่บ้านนี้รูดที่หลัก1เข้าที่18มื้อนี้รูดที่หลัก8ที่เข้าตัวใดให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องรูด80 81 82 83 84ฮอด89เด้อพี่น้องเด้อซื้อล่างซื้อบนไว้พี่น้องตัวละ5 บาทนะครับพอได้ซื้อผงชูรสน้ำปูน้ำปลาซื้อปลาทูซื้อลูกซื้อหลานกินพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับที่ไปหาซื้อกันนะครับหาบ่มากก็เบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงแค่นั้นเด้อก็พอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมรีบลงให้พี่ให้น้องอยู่กับถนนหนทาง นะครับอยู่ที่ศาลาข้างทางพี่น้อง นะครับเพราะว่าท่านบ่รีบลง นะครับมันใส่เวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเน็ตบ่ค่อยดีแล้วก็เครื่องเก่าแน่พี่น้องนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลา ลงคลิปฮานอยนี่ใส่เวลา สั้นๆพี่น้องนะครับ ฮอด4 โมงครึ่งเลขออกแล้วบ่คือเลขใหญ่นะครับเลขใหญ่ได้เวลา15 มื้อนะครับฮานอยใส่มือต่อมือพี่น้องเฮาต้องรีบลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเร็วๆนะครับสั่นลงช่วงเที่ยงนะครับก็สิแล้วประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งพี่น้องนะครับเกือบ4 โมงนะครับถ้าคลิปสั้นๆมันก็ลงบ่ได้พี่น้องโฆษณาบ่ขึ้นให้นะครับลงเฮ็ดคลิปเต็ม8 นาทีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจลุงป้าสู่ผู้สุคนเด้อนะครับที่เขามาติดตามนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 20 เมษายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยมื้อนี้ให้รูดที่หลัก8นะครับมี 85 นะครับ มี 58 มี 68 มี 38 พี่น้องนะครับ สำหรับเกี่ยวกับ 3 ก็มี 35 36 65เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนแรงใจสู้ขู่ทุกคนขอบคุณ FC ทั่วประเทศที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนำเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับให้กำลังแรงใจผมนำแน่ว่าได้ให้คลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปฮานอยของนายช่างเสถียรงวดประจำวันที่ 20 เมษายนไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ